สวัสดีครับ ผมนายณัฐชนน เมฆกวีครับ วันนี้เรามาใช้ PLC หาพื้นที่สามเหลี่ยมกันนะครับ บอร์ดที่ใช้คือ S7 300 เรามาที่ฟังก์ชันบล็อกนะครับ เราจะใช้บล็อกเป็น SCL โอเค เราสร้างมาแล้ว เราก็เลยไม่ได้กดโอเคนะแล้วกด cancel ไป จากนั้นพอเราสร้าง SCL เสร็จให้เรามาที่ DB เพื่อตั้งค่ากำหนดนะครับ input เราจะตั้งเป็น A เป็น int B เป็น int นะครับ เพราะมันเป็นจำนวนเต็ม จากนั้นเราก็มาตั้ง output เป็น volume เพื่อรับค่าเผื่อมันเป็นทศนิยมนะครับ จากนั้นมาให้เรามาเซตค่า volume เท่ากับ 0.5 คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ A B เราก็ใส่ไป หลังจากนั้นก็คูณนะครับ จากนั้นเรามาที่ main เราให้เราลากฟังก์ชันบล็อกมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ในที่ main ปุ๊บ จากนั้นเรากำหนดค่าเป็น 30 15 แล้วก็ลองกดนี่ดูนะครับ ให้มันคิดค่าออกมาโทษทีนะครับ ผมลืมดาวน์โหลดโอเคครับผม นี่คือคำตอบนะครับ ได้ 225.0 ครับ ขอบคุณครับ